ไข่ดาวมันสุก ที่มันทอดเลยที่น้ำมันมันร้อนแล้วตักขึ้นมา
จ้า เห็ดหลังแหล่จ้ะพี่น้อง หลังแหล่หน้าม่วง หน้าขาว หน้าแดงจ้ะวันนี้ กำลังขึ้นพี่น้อง กำลังขึ้น โอ้ อันนี้น่าอยาก ไม่เอาจ้ะพี่น้อง เห็ดเขาก็จะห่างหน่อยจ้ะพี่น้อง อ๋อ รอยใครเขาเก็บเดี๋ยวเขาก็ไม่เอาไปเนาะ
มันรก มีแต่ป่าเพชร
เห็ดหลังแหล่พี่น้อง มีอีกดอกหนึ่ง โอ้ มีอีกสองดอกพี่น้อง หลังแหล่ อ๋อ อันนี้เห็ดคก อีกจ้ะ พี่น้อง เห็ดคก เฮ็ดปลายปีเลยพี่น้องเอาหมดจ้ะ เก็บไปไว้ใส่ตู้เย็น ไปกิน เอาหมด เออ สี่ดอกอุ้ย ดอก โอ้ คิดว่าจะไม่มันเลยพี่น้อง เฮ็ดโคกก็เอา เวลาไม่มีกินอร่อยแซ่บพี่น้อง โอ้บุกป่าเลยนี่เอากระจิมานนี่ตัวพี่น้อง เอา เดี๋ยวคนนะคน โอ้ คิดว่ามีดอกเดียว เราเห็นดอกเดียวคิดว่ามีดอกเดียว แข็งเคี้ย เออ โอ้หมานี่ตัวนี้ เด็กเด็กเด็กเอาหมดอุ้ย โอ้โหกำลัง พี่น้อง กำลังกิน ว่า เห็นยมหนึ่ง เห็นยมหนึ่ง เฮ็ดไอ้น้ำหมาก น้ำหมากดอกแข็งๆอ่ะ อยู่ไหน เจ๊จ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่า ไปดูนี่ ไหลนอจูดไปชุด สต๊อป วิดีโอเช่เลย นี่4-5 ดอก คนเขาจอดรถทำไมเขาไม่เอา เสียงคนเต็มโคกพี่น้อง
เออเป็นหมูดี
ไหนโชว์เบิ่งดูโอ้โหเปิด เกได้เฮ็ดตับไก่ เหลืองอ่ะ
เหลืองใช่ไหม
ของใครกับของใคร
ยังไม่หมดเลยค่ะไปอยู่ในของ
เก็บไปอย่ามาแย่ง เก็บไปอย่ามาแย่ง
เออไม่แย่งวะ ได้หลายไม่เห็นหลายนี่
จะกี่เห็นไหลคือกดได้3-4 ดอกแต่ฉันบอกว่าแกก็เก็บไปอย่ามาแย่งจังวะ
นี่แหละมันอยู่นี่ ว่ามันจะ
แต่มันอยู่ในหนามไงยายผล มันหา มันไม่ได้อยู่เป็นซุ้มคือห้องเก๋ดิ ก็เลยเขาเขี่ยแล้วนี่ แต่เขามาไม่ถึงอันของฉันเขาเอาไว้ฉัน
เหรอ เหรอเยอะไหม
มันเป็นของฉันมันก็ต้องเป็นของฉันไง
ฮะ
ฮะ
มันเป็นของฉันมันก็เป็นของฉันวันยังค่ำไง ของยายพวงก็เป็นของยายพวงเก็บเอาเก็บเอา ของยายพวงเดี๋ยวฉันก็จะเป็นของฉันเหมือนกันแหละ ไหน ของยายพวง
เอาละ พี่น้องเอ้ย ตาลุงตาลายไป เออ เอา รถเขาจอดก็กลัวเขาสิหามืดก่อนเนาะ โอ้
ยังไม่หมดเลยนี่ค่ะ
หมดแล้ว จักมืดเลยมืดก็หาอ่ะ แสดงว่ามันอยู่เป็นไอหมูมันเลยนี่ เบิงมันดิน
เดินที่ตับไก่
นี่ว่ะ ไหน หินลาดหรือโคกสง่า น้ำก็พอน้ำพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดวันนี้คือทรมานแท้ เห็ดตับไก่พี่น้อง เอ้ย ตัดตีนตัดตีน เห็ดเผ็ดพี่น้อง เห็ดแดง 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 เห็ดไอเหมือนละหมากอะ แต่มันสีไข่น่ะ ว้า ไม่เห็น เห็นเห็ดไอ เห็ดอะไรล่ะ โอ้ยจัก ดอกสีแดงๆแต่มันจางอ่ะ
อืม เหลือง หลายดอก
4-5 ดอก มันช่วยเองเทะนะ ช่วยเองเทะ มันช่วยเองกิน อันนี้เห็ดดำ เห็ดดำหรือเห็ดลังแหล่หรือเห็ดหนามมนี่ งามบางกันเถอะ งามบางกันเถอะ เราใครเอาอะ
มาสวยเบิด
โลเท่าไหร่ จักมันก็หลายเองไงฝน แต่มันอยู่ลึก มันอยู่ลึก
มันอยู่ลึก
คนตัวใหญ่อย่างฉันเอาไม่ได้
ไหนน่ะอยู่ลึกที่ไหนน่ะ
ขึ้น
ใครเอาไม่รู้ ยิงถอดเลยที่มันเอาหลอดมาแล้วใช่ปะ